ขณะนี้เราให้อาจารย์ทำพิธีแล้วนะครับ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
เห็นบ่ มันเรียกหยังมันเรียก
โอ้เหล็กจะได้หลายตัวเถอะ สาม สามคือสีมาอีก เจ้าเห็นยัง เจ็ดไม้เลยเหรอ เลขแปด แปดชัดเลยนะครับแปดชัดเลย
ตอนนี้เราสรุปทันใดได้เพราะว่า เลขห่างกันแรง
ใส่ตัวใดเจ้าเห็นตัวใด
มันสรุปบ่ได้แหมเพราะว่ามัน เลขหลายตัวเนาะ
เลขหลาย
จับบ่ถูก เห็นเลขห้าบ่ ห้าน้อยน้อย เห็นเลขห้าบ่ห้าหกน้อย
ต้นกล้วยนี่มาไข่หากับแปด
ห้าตัวน้อยแฮง นี่มาห้า
ตัวใด เห็นตัวไหน เน้น นี่เน้นทำพิธีให้นะครับ แต่ไม่ให้ดูหน้าแล้วกันนะครับแต่ว่าเน้นทำพิธีให้นะครับ78ว่ะ78บอกโดนแล้วมันจะออกงวดดีบ่78 3
ได้สามเออนี่สามสามสาม
ใช่
หนึ่งสาม
3 37ท่านผู้ชมทางบ้านเห็นตรงไหนครับ
นี่ก็หาตัวตัวนั้นเนาะ หา
37 35โอ้35มันออกยากเลขตัวนี้37 37 38นี่อยู่ในวัดนะครับอยู่ในโพน ลองมาขออีกนะครับ ฐานพระพุทธรูปเป็นบ่มีตัวเลขไหนพ่อกล้องมันโฟกัส
เบิ่งน่ากลัว
เอา ตัวใด เป็นไหนยัง แม่นางกวัก
ก็เห็นแล้ว
คือยังเป็นแนมหนาเขาอยู่เลยนะ
อุ้ยแปลก
แปดอยู่ใดอยู่นานบ่
นี่ดิ
แปด
อืม
คือจังเป็นแนมหนาเขาอยู่เลย เดี๋ยว อยู่แขนอยู่แขน นี่
อืม
5 5 2
อืมเอาสองอยู่
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเราไม่ได้ลบหลู่นะครับเจ้าแม่นางกวักก็อย่าได้ทักอย่าได้ทวงนะครับเจ้าที่เจ้าทาง ปกปักรักษานะครับ อย่าทักอย่าทวงนะครับ
อันนี้เป็นเลข8ด้วยนี่ มองกลม ต่อไป
8
8นี่
8
นี่ละ8นี่
8ชัด มันเอวเพิ่นนะ
นี่ละ8นี่
นะครับเลขจุดนี้ก็เห็นนะครับ3 3 7 3 8นะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เดี๋ยวเรามาดู พระแม่นางกวักนะครับกวักโอ้อายุหลายปีแล้วนะครับนี่ ถ้าแป้งเป็นหอม โอ้ย47 47ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ตัวใดนี่
ยังเลย
นะครับดูเลขในแม่นางกวักนะครับ มีคนนำมา ทิ้งไว้นะครับที่โพนข่อยนะครับ ตัวใด หาวะหามาอีกวะ
หลุดปะครับ
ตัดจะถ่วง
มันเห็นตัว ต้องหันข้าง โอ้ย
เด็กตัวใด
หาไม่ดีว่ะ
หาวะ เด็กหา
นี่ทานไหม
ใส่
เลขห้า
แฟนช่องเห็นเป็นตัวไหนนะครับ แต่ว่า เลข3ก็ยังชัดอยู่ แต่ว่าหาชัดแห้งเนาะ หานี่ชัดแห้งดีเลย อายุโอ้มันจะเป็น100 ปีหรือบ่เนาะ แม่นบ่
ต้องแต่ตั้งอยู่นี่มาจากปี
ตั้งแต่พระท่านสร้างวัดมาเลยเนาะ มึงอายุ จากการสึกกร่อนนะ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเราไม่ได้ลบหลู่ท่านนะครับเรามาขอโชคกับท่าน5นี่57นี่โอ้57นี่มาอีกบ่57 5โอ้
นุ่งขางฟังนี่ก่อน มันอักขระนี่วะ เป็นอักขระเลย
8 8 5 7 8 7นี่7 8
นี่ 8 1 8 8 1 8
8 7 8 7 5 7อยู่ต้นข่อยก็38 8 7 5 7 38นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม87 57 37 38นี่เลข7นี่ แต่บางท่านอาจจะเห็นเป็นนะครับเผื่อท่านจะให้โชคนะครับ ให้โชค อายุประมาณเป็น100 ปีแล้วเนาะนี่เลข8แล้ว
มาพูดนะไป
โอเคนะครับ8 8 7 8 4ก็ได้นะครับเพราะท่านเป็นผู้หญิงนะครับเป็นแม่นางกวักนะครับ87 87 84
อ่านรวมมัน
85 84
รวม
54
รวมเลย
87 85 84 54ซ้ำนั่นแหละ3ตัว87 87 57 83 83 84 54ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับขอพระแม่นางกวักจะได้ทักจะได้ท้วงทาแป้งแล้วก็หอมๆแล้วนะครับทีนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับโปรดใช้วิจารณญาณพินิจ นะครับซื้อตัวไหนก็ขอให้ออกตัวนั้นนะครับขอให้แฟนช่อง ถูกเลขนะครับหวยรวยเบอร์ ถูกฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดที่จะมาถึงนี้นะครับ7ชัดนะครับ7ชัด8ชัดนะครับ7ชัด8ชัด5ชัด3ชัด ขอให้ท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ